สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พามาเที่ยวกันที่ บายอน ชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว นะสถานที่กันนะครับ
และนี่ก็คือสิ่งที่เขาสนับสนุนพวกเราอย่างเป็นทางการนะครับ
อ่านี่ นี่ก็เป็นอีก เต็นท์หนึ่งของเพื่อน เออ มีกาแฟด้วยอ้าวโถ่เอ้ย นี่ มีนางแบบด้วยนะเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนางแบบนี่ <coughs> นี่ก็เป็นเก้าอี้โคแมนนะฮะ นี่เป็นเนเจอร์ไฮนี่เมื่อกี้เราทำหักไปแล้วตัวหนึ่ง นี่นะครับเก้าอี้เนเจอร์ไฮ นี่ โอ้โหดูดิ นั่นนี่ ฮะ นั่งดีแต่ขาดไปแล้วนะ เนี่ยนั่งอยู่ทางนี้เลยนะฮะกลุ่มนี้ <laughs> เดี๋ยวหาว่านี่ของจริงเลยเนี่ยของจริง ครับผมก็หนักหนักเจ็ดสิบโลฮะเจ็ดสิบโลเออเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวเราจะมาทดลองกับโคแมนบ้างนะครับ <laughs> เอาว่าตรง
บรรยากาศอะไรมันแบบ เออ
เดี๋ยว ไม่เอาบรรยากาศอะไรเอาตังค์
ใช่ นี่
คนแก่เสร็จเลยตาผ้ามัวไปหมดเลย ตามผ้ามัวหมดเลย
นี่นะครับ บรรยากาศบนลานกางเต็นท์บายอนชลบุรี คือตอนนี้ก็จริงๆแล้วในในบรรยากาศจริงๆตอนนี้มืดแล้วนะครับแต่ว่าในกล้อง อาจจะสว่างอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพา รีวิวนะฮะรีวิว ตอนนี้กี่โมงหกโมงพอดีหกโมงพอดี เนี่ย หกโมงพอดีนะครับ เดี๋ยว ยังเดินรีวิวลานได้ป่ะเนี่ย ชลบุรีก็มีแบบนี้เหมือนกันนี่นะครับมีน้ำตกด้วย น้ำตกไม่ได้หรอว่า น้ำตก ไหลมาจาก น้ำตกชันตะเถนนะครับ เอาเอาแค่นี้ดีกว่านะเดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวเราจะเดินไปทิ้งตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะ มารีวิวตรงนี้ เอาบรรยายนะช่วยบรรยายหน่อยดิ <laughs> บรรยายหน่อยดิบรรยายหน่อยดิ
จะมาบรรยายอะไรตอนมืดๆล่ะคะเขาก็ต้องถ่ายวิวกันตอนสว่างสว่างสิคะ
<laughs> บรรยายหน่อยนะครับวันนี้อ่ะ
อ่ะไปทางโน้น
อืม ตอนนี้หกโมงแล้วนะครับหกโมงแล้วจริงๆมืดแล้วนะครับแต่ว่าในกล้องเรา สว่างเหมือนตอนสี่โมงเย็นเลย เนี่ย อันนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ของเพื่อนๆนะครับมากางเต็นท์กันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่เต็นท์ของพวกเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในชลบุรี มีสถานที่กางเต็นท์แบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราตอนเช้าเรารีวิวให้ดูกันอีกคนนึงครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็นั่งกันนะ เดี๋ยวคงจะนั่ง กันคงจะมีเอ่อ นับเลขกันอะไรกันนะคำนวณคำนวณตัวเลขอะไรนะแต่ผมก็ไม่เป็นนะไม่ไม่ค่อยเป็นกับเขานะครับเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดี
ก็ระหว่างยามค่ำคืนนะครับ เราก็มานั่งเมาท์มอยกันนะครับ ถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะครับ
งานเลย เหรอ ตอนนี้เหมือนกับจะพูดจะหรือจะอะไรก็แต่
แอนตี้ไปเลยเหรอลูก
ลูกว่า ลูกเขาจะหนีไม่ทำงานทำการเลยไงไม่มาทำงานไม่อะไรหรือว่าพ่อมามาวุ่นวายเขาเหมือนกับถ้าคิดว่าจะให้เขาทำงานให้เขาบริหาร
ต้องปล่อยเขา
พ่อพ่อแม่อย่ามายุ่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่บายอนนะครับลานกางเต็นท์ชลบุรีนะครับ นี่นะครับเราจะมารีวิวให้ทุกคนเพื่อนๆดูกันนะครับนี่ ชลบุรีก็มีสถานที่ ท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไปคาเฟ่นะครับ เพราะว่าเป็นเป็นเป็นหมายลับที่อยู่กลางป่า ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า
จะเป็นอย่างนี้
ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆแล้วจะ มีคาเฟ่อยู่ทางด้านหน้าเรานะครับ เฮ้ยแน่ใจหรือว่าจะไปได้เนี่ย แน่ใจเหรอ เฮ้ยเอาจริงอ่ะ คิดว่าประมาณ ประมาณกี่เมตรวะเนี่ย
จากการคำนวณ จี พี เอส
เออ
น่าจะอยู่ประมาณ ไม่เกินเจ็ดร้อยเมตร
เออ เชื่อว่าไม่เคยมีใครมานะครับนักท่องเที่ยว ที่นี่ เป็นทางน้ำตกนี่มาจาก
น้ำใสมาก
ไหลมาจากน้ำตกชันตะเถนนะครับ เฮ้ยไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่ได้แล้ว
ต้องมุดไป
เฮ้ย
โอ้ต้องมุด
จะมุดไปเหรอ
ต้องมุดไป
เฮ้ยบ้าไม่ได้หรอก ไม่ได้แล้วล่ะ ไปไม่ได้
คือจริงๆแล้วเราดูจากแผนที่แล้ว
เป็นป่า โอ้ย
มันไปได้ครับแต่เนื่องจากที่ว่า
นี่มันเป็นป่า
ถ้าเราไปรีสอร์ท
ตายฮะ
ตรงนั้นนะครับ
เออ
ถ้ามีทางเดินได้สะดวก
ไปไม่ได้
ทางรีสอร์ททางนี้เขาก็
ต้องออกอ้อมหาถนนไป
จะขายพวกน้ำดื่มพวกกาแฟอะไรไม่ได้นะครับ
เสียดายอะน่าจะมีคนมาทำ
ก็เลยเขาก็เลยไม่เปิดทางตรงนี้นะครับให้
ทำทางไม่มี เออ
ลูกค้าได้เดินถึงกันได้นะครับ
เออ ช่วยแล้วเออ
เพราะว่าระยะทางจาก
เสียดายอ่ะ นะ
บายอนนะครับไปที่ร้านกาแฟ
ข้ามป่านี่ไป
ตรงนู้นนะครับตรงพักตรงนั้นนะครับก็ระยะทางไม่น่าจะเกินสองร้อยเมตรนะครับ
เสียดายเสียดาย
แต่เนื่องจากที่ว่าเขา
เดินกลับดีกว่านะ
ไม่ได้ทำต่อติดต่อกันนะครับ
เดี๋ยวไปตั้งต้นใหม่
เห็นเพื่อนๆบอกว่าร้าน
โอ้ที่นี่ที่นี่มอน
คาเฟ่แห่งนั้นนะครับ
โอ้โห สวยเลยเออ
ตกแต่งไว้แบบสวยงามนะมีจุดเช็คอินแล้วก็ แบบ
จะได้ไม่อันตรายไง
ไปนั่งกินกาแฟแล้วก็
อืม
ตั้งอย่างไปเงี้ย
ดูของเก่านะครับก็จัดแบบสไตล์พวกโบราณวินเท
ใช่
ที่เราก็ไม่เคยเจอนะลำธารแบบนี้นะที่มันเป็นทรายเนี่ยนะ
จอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ถ้าเพื่อนๆสะดวกและมีเวลาว่างนะครับก็ตามเรามากันได้เลยนะครับ
แล้วนี่ไปทางไหนเดินเดินมา
ต้องกินข้าวกัน กินอาหารเช้าที่นี่
นี่มันไปต้นน้ำเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ ทำน่ากินนะ เขาทำโต๊ะเลย
อืม เออโต๊ะหวายไง
เออนั่งโคตรดีเลย
แบบไอ้แม่เสลียงรีสอร์ทเราก็ทำอย่างเงี้ยเอาตรงเนี้ย
เออเออเหมือนภาคเหนือ
เออ
ลมลมก็ทำสวย
เออ
เดี๋ยวตอนบ่ายๆก็มีคนมานั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยเก้าอี้
เออว่ะ โอ้ยน้ำใสแจ๋วเลย ใสมากดูปลาเต็มเลยอ่ะ
นี่ธรรมชาติจริงๆนะ
เออ
แต่น้ำน้ำมันไม่ลึกมันก็ไม่มีปลาใหญ่
ใช่
อันนี้ต้นอะไรไม้น้ำเนี่ย
ใบพาย ใบพายเมซอนเนี่ย สมัยก่อนเราเรียกกันอย่างนั้นนะนะ
เอาไปขายตู้ปลาได้ไหม
ได้ก็มีคนเอาไปขาย โหดูดิ เขียวเลย มีช้าด้วย เนี่ยถ้าถ้าตรงนี้มันมันไปตรงนู้นแล้วให้มีคาเฟ่มันถึงแล้ว ฝั่งเนี้ยมันถึงคาเฟ่แล้วเลย
ที่จริงตรงนี้น่าโคตรน่าทำคาเฟ่เลยนะ
เออ
อันนี้บรรยากาศมันคาเฟ่นะเนี่ย
ได้
เนี่ยทำซุ้มทำอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่มันก็เหมือนคาเฟ่อะ เนี่ยตัวนี้ใบพายเห็นไหมนะ เนี่ย
ขึ้นแบบธรรมชาติเลยนะ
เออถ้าลงไปนี้สุดก็ตันแล้วแหละนะ
ตันตรงนี้แหละ
ตันเหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่
น่าจะทำทางไปเรื่อยแล้วแบบนะ น่าจะ
นี่มันเคยมาแบบบุกเบิกไง
เออ
มันเป็นป่าไง
ใช่ โอเค ได้เวลาดื่มกาแฟกันแล้วนะครับทุกคน เครื่องทำกาแฟนะครับ ชุดนี้ เพื่อนบอกมาว่าซื้อมาสองหมื่นกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะเรามาลองชิมดูนะครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
อะไรมาดูของเล่นใหม่
ห้า
ตัวเนี้ยสองหมื่นห้า
นี่มันก็เหมือนกับใช้ แรงดันในน้ำเลยใช่ป่ะ
ใช่แรงดันน้ำ ตัวเนี้ยประวัติของมันอ่ะเขามีการแข่งขันกาแฟโลกใช่ไหม มันติดหนึ่งในห้ามันใช้เครื่องตัวเนี้ย ไปสู้กับเครื่อง machine ที่แบบแพงๆอ่ะ พอเทียบกับตัวเป็นแสนอ่ะ ไปอ่ะแล้วตัวเนี้ยมันไปประกวดรางวัลโลกแล้วมันติดหนึ่งในห้า มันก็เลยดังเลย
แล้วใช้ เครื่อง
เออ
ตัวใหญ่เลย
คือเบอร์บดมันอ่ะเท่ากับเครื่องเอส เบอร์บดของไอ้ลิมอ่ะ เครื่อง ของคือใช้น้ำเย็นอ่ะสกัดกาแฟ แล้วกินเป็นโคบูอ่ะ เออมึงยังไม่เคยกินใช่ไหม
มันต้องมา
พวกนั้นก็ใส่กาแฟนม
เอ่อเอาไว้สำหรับทำกาแฟเย็นกาแฟร้อน
กาแฟนมกับกาแฟร้อนอ่ะถ้าถ้าร้านใหญ่ๆเขาจะแยกแล้วเอาเตาอะไรอ่ะ
ก็เหลือเอามาหมดไง
เตาเตาแก๊สเหรอ
ใช่แล้วก็
ต้มอ่ะมันยังไม่สู้นี่ไม่ได้
เตาไฟฟ้า
ต้มมันจะไหม้เออ
เตาไฟฟ้าอย่างนี้แหละเหมือนตู่นี่แหละแล้วก็มีบอกลูกเขาเพิ่งเล่นไง
เออเดี๋ยวผลสุดท้ายต้องมาตัวนี้ นี่ท็อปแล้ว บอยดูสายมันเดี๋ยวออกมาแบบแม่งสังขยา เดี๋ยวสีทองเลยอ่ะ สายเหมือนเครื่องเห็นนะ เห็นไหม เออแล้วโอ้โห กินก็เป็นไง
อือหือ
สุขุมลุ่มลึก
ใช่ สุดยอด
สุขุมลุ่มลึก
หอม ต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ